สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูวรรณในคลิปเฉลยใบงาน สัปดาห์ที่สอง เรื่องประเพณีและวัฒนธรรมไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม เด็กๆดูในใบงานที่สามนะคะ ขอให้นักเรียนสรุปประโยชน์ของการปฏิบัติตนตามประเพณีและวัฒนธรรมในครอบครัวนะคะ ประโยชน์ของเรามีอะไรบ้างเหรอ มาดูกันเลย หนึ่ง สมาชิกในครอบครัวนะคะ ปฏิบัติต่อกันอย่างเหมาะสม สอง คือสร้างความรัก ความผูกพันระหว่างสมาชิกในครอบครัว สาม ช่วยอบรมขัดเกลาจิตใจของสมาชิกให้เป็นคนดีมีคุณธรรม และสุดท้ายเลยนะคะ สมาชิกในครอบครัวอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ต่อมานะคะ ใบงานที่สี่ คำสั่งก็ให้นักเรียนสรุปประโยชน์นะคะ ของการปฏิบัติตนตามประเพณีและวัฒนธรรมในท้องถิ่น ว่ามีประโยชน์อย่างไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เป็นการสืบทอดประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามให้คงอยู่สืบไป สอง เกิดความภาคภูมิใจในเอกลักษณ์ของท้องถิ่น สาม ทำให้คนในชาติอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข สี่ เกิดความรักและความสามัคคีระหว่างคนในชาติ ห้า เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และศีลธรรมอันดีงาม ก็จบกันไปแล้วนะคะเด็กๆ สำหรับคลิปเฉลยใบงานของเราในวันนี้ แล้วพบกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ